ครับสวัสดีเนาะครับผมมื้อนี้เราไปได้ เหยื่อใหม่มาอีกแล้วพี่น้องในการ เป็นเหยื่อให้ลองฟังเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องนั่นคือ ลูกของ แม่ป้าเราพี่น้องที่เพิ่นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะเราเอาไปให้เพิ่นฟังเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอาจสิเป็นคนขี้อายขี้อายแหน่เด้อพี่น้องเพิ่นอาจสิเว้า บ่หลายเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ตั้งใจให้เพิ่นฟังหั้นล่ะแล้วก็ขอถ่ายคลิปมาเนาะ หลายหลายคนแล้วเนาะที่เราให้เขาเจ้าฟังเนาะ แล้วก็ส่วนมากที่ขอถ่ายคลิปบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า หลายคนอายกล้องเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ เข้าใจเพิ่นเนาะครับผมแล้วก็เคารพสิทธิ์ ของเพิ่นเนาะพี่น้อง แค่เราได้ แนะนำให้เพิ่นฟังก็เราก็ดีใจแล้วเนาะแต่ว่านี่เราก็พยายามขอเพิ่นมาล่ะแต่ว่าเพิ่นสิอายแหน่เด้อพี่น้องไปชมกันเนาะสำหรับ reaction หอบฝันมาหลังฮ้านเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิมี reaction แบบใดเนาะครับผม reaction อาจจะ บ่ได้เปรี้ยงป้างปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอายกล้องเด้อฝากไว้ก่อนเนาะครับผมครับไปชมกันครับ
เพลงก็แต่งมาจากชีวิตจริง music ก็มาจากชีวิตจริงเลย
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน.ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิม.3อย่างนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
โอ้ลมแห้งเป็นละนายเนาะ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน
เป็นจั่งใด อั่น ม่วนบ่
ม่วน
เออ แล้วเนื้อเพลงล่ะดีบ่เจ้าว่า
ดี
เนาะ อั่น
MV เฮ็ดออกมาเป็นจั่งใด
โอ้ดีมากมากเลย
ปานชีวิตจริงแม่นบ่
แม่น
โอ้ก็สร้างมาจากชีวิตจริงอีหลีเนาะ
เออ
อีหลายเนาะครับผมก็ประมาณนี้เนาะครับผมส่วน ป้าเพิ่นฟังเพลงเนาะ ฝากคลิปนี้นำเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะพี่น้องช่องบ่าวอีสานเนาะครับผมครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ